วันนี้เรามาดู การทำงานของปั๊มติ๊กนะคะ ปั๊มติ๊กขนาดใหญ่รุ่นนี้เป็นของฮิตาชินะคะ อ่าใครลองดูที่รถแมคโครของตัวเองน่ะตาเป็นอย่างนี้นะคะอ่าวันนี้ลองมาดูกัน ปั๊มติ๊กมันจะประกอบไปด้วย นี่ตรงนี้ in ก็คือดูดน้ำมันเข้าและ out ก็คือพ่นน้ำมันออกเป็นจังหวะ ติ๊ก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 นะคะ
เห็นไหมคะ มันจะสั่นติ๊ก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 อ่า เห็นไหม แล้วมันก็จะพ่นน้ำมันออกมานะคะ อ่า ดูดน้ำมันเข้าพ่นน้ำมันออกมานะคะ อ่า แบบนี้เลย ต่อมาเป็นปั๊มติ๊กญี่ปุ่นนะ อ่ามาลองดูว่ามันจะ สั่นติ๊กติ๊กยังไง เดี๋ยวขอหนีบเลยแล้วกัน อันนี้จะสูงต่อไปเป็นปั๊มติ๊กเขียวมาดูกัน ส่วนอันนี้เป็นปั๊มติ๊ก ตรงรุ่นนะคะ เครื่องยันมาอ่า ระบุไว้เลย อ่ะ มาดูกัน ก่อน เสียงคลาสสิกขึ้นนะคะ
ลองกันดูจนครบทุกรุ่นแล้วนะคะอ่าสนใจรุ่นไหนนะคะ อยากใช้รุ่นไหนแบบไหน อ่าก็ลองทักถามแพรมาดูได้นะคะ